สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดกลุ่มอาคารสำนักงานใหญ่เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกที่จังหวัดระยอง เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดกลุ่มอาคารสำนักงานใหญ่เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ไอ ภายในวังจันทร์วัลเล่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองซึ่งสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้เป็นผู้รับผิดชอบในการพัฒนา อี อี ซี ไอ เพื่อเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศสนับสนุนการต่อยอดผลงานวิจัยและนวัตกรรมจากห้องปฏิบัติการไปสู่การใช้ประโยชน์ใน หก อุตสาหกรรมเป้าหมายได้แก่เกษตรสมัยใหม่และเทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูงเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพแบตเตอรี่และการขนส่งสมัยใหม่ระบบอัตโนมัติหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะการบินและอวกาศรวมทั้งเครื่องมือแพทย์โดยจะช่วยยกระดับมูลค่าภาคเกษตรสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมไทยและรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ของประเทศ โอกาสนี้ทรงเปิดกลุ่มอาคารสำนักงานใหญ่ อี อี ซี ไอ บริเวณลานสัญลักษณ์แห่งการขยายผลนวัตกรรมซึ่งนำบางส่วนของตราสัญลักษณ์ อี อี ซี ไอ มาใช้เป็นภาพการสื่อสารหลักเพื่อสร้างภาพจำและสื่อสารแนวคิดให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ระบบนิเวศนวัตกรรมชั้นนำของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งผลงานวิจัยและนวัตกรรมนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและความอยู่ดีกินดีของประชาคมอย่างยั่งยืน และทรงติดตามการดำเนินงานพัฒนาเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกอาทิ นิทรรศการเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกและพันธมิตรสำคัญโดยสวทช.ซึ่งกลุ่มอาคารสำนักงานใหญ่ อี อี ซี ไอ มีพื้นที่ สี่หมื่น ตารางเมตร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมเปิดให้บริการได้แก่ศูนย์นวัตกรรมการผลิตยั่งยืนและโรงเรือนปลูกพืชอัจฉริยะ ส่วนโรงเรือนฟีโนมิกส์โรงงานผลิตพืชโรงงานต้นแบบ Bio Refinery และโรงงานต้นแบบแบตเตอรี่ทางเลือกจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นอกจากนี้มีสนามทดสอบยานยนต์ไร้คนขับโดยกรมวิทยาศาสตร์บริการ เครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนรุ่นที่สี่ ขนาด สาม กิกะอิเล็กตรอนโวลต์ โดยสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชน และสนามทดสอบอากาศยานไร้คนขับ โดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ซึ่งโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา อี อี ซี ไอ ให้เป็นระบบนิเวศนวัตกรรมชั้นนำของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อสนับสนุนการดึงดูดการลงทุนเทคโนโลยีขั้นสูง เข้าสู่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ผ่านการพัฒนาคลัสเตอร์นวัตกรรมใหม่ ที่เกิดจากการผสานความร่วมมือ ระหว่างบริษัทใหญ่ ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สถาบันวิจัย สถาบันการศึกษาและภาคประชาสังคม รวมถึงการขับเคลื่อนความร่วมมือและการถ่ายทอดเทคโนโลยี จากผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศ ให้กับหน่วยงานและผู้ประกอบการในประเทศ จากนั้นทอดพระเนตรสู่นวัตกรรมการผลิตยั่งยืนอาคารดี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนวัตกรรมระบบอัตโนมัติ หุ่นยนต์และระบบอัจฉริยะ เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมของประเทศไทยสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ โดยเป็นแหล่งทดสอบความเข้ากันได้ของอุปกรณ์และระบบต่างๆ เพื่อปรับแต่งในระหว่างการออกแบบ และก่อนการนำไปใช้งานจริงในสายการผลิตของอุตสาหกรรม รวมทั้งเป็นแหล่งสาธิตสายการผลิตอัตโนมัติ การพัฒนาทักษะกำลังคน และการให้คำปรึกษาด้านเทคนิคแก่ภาคอุตสาหกรรม โดยส่งเสริมให้กลุ่มผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรม สามารถนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ปรับปรุงกระบวนการผลิตของโรงงาน มุ่งเน้นการพัฒนาแพลตฟอร์ม ที่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการผลิต ผู้พัฒนาระบบ นวัตกร นักวิจัย และนักศึกษาในสาขาที่เกี่ยวข้อง สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ผ่านกิจกรรมต่างๆ ทั้งการสาธิต การเรียนรู้ และการทดลองปฏิบัติจริง รวมถึงกิจกรรมวิจัยเพื่อการสร้างนวัตกรรม โอกาสนี้ทอดพระเนตรชิ้นงานที่นำมาสาธิต อาทิ ระบบตรวจสอบชิ้นงานสามมิติ เป็นหุ่นยนต์แขนกลที่มีกล้องสามมิติ เพื่อถ่ายภาพวัตถุให้เป็นโมเดลสามมิติ สำหรับใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อตรวจสอบความสมบูรณ์ของชิ้นงาน ความสมบูรณ์ของแม่พิมพ์ รวมถึงความสมบูรณ์ของชิ้นงานที่เป็นโบราณวัตถุ การสาธิตหุ่นยนต์ที่ทำงานร่วมกับมนุษย์ได้อย่างปลอดภัย เมื่อมนุษย์เข้าใกล้หุ่นยนต์ จะมีระบบหยุดทำงานแบบอัตโนมัติ เพื่อความปลอดภัยของมนุษย์ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารกรีนเฮาส์ อาคาร เอส ทอดพระเนตรนิทรรศการด้านนวัตกรรมการเกษตรและของเมืองนวัตกรรมชีวภาพ ที่ศึกษาโครงสร้างพื้นฐาน และกลไกเพื่อรองรับการขยายผลงานวิจัย และการปรับแปลงเทคโนโลยีให้เข้ากับบริบทของไทย ปรับฐานอุตสาหกรรมการเกษตรเดิม สู่อุตสาหกรรมฐานบนนวัตกรรมและอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างยั่งยืน เริ่มตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์พืช และสมุนไพรที่มีสารสำคัญสูง และมีระบบการปลูกในโรงเรือนที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลผลิตโตเร็วขึ้น และมีคุณภาพดี โอกาสนี้ทอดพระเนตรโรงเรือนปลูกพืชอัจฉริยะซึ่งควบคุมสภาพแวดล้อมอุณหภูมิความชื้นแสงและระบบน้ำ มีการทดสอบการปลูกบัวบกซึ่งเป็นพืชที่ไม่ต้องการแสงมาก นักวิจัยจึงคิดค้นหาวิธีลดระยะเวลาการปลูกลงสี่เท่าจึงเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในสามสิบวันจากเดิมหกสิบวัน ฟ้าทะลายโจรใช้วัสดุการปลูกที่นักวิจัยคิดค้นขึ้นเองและใช้สูตรปุ๋ยที่ออกแบบตามความต้องการ ส่วนขมิ้นชันและกระชายดำเป็นพันธุ์ปลอดโรคเนื่องจากพืชสองชนิดนี้มักพบปัญหาเง่าเน่า นักวิจัยจึงใช้วิธีเพาะเนื้อเยื่อแทนและควบคุมการให้น้ำ สำหรับโรงเรือนปลูกพืชอัจฉริยะเป็นแหล่งทดสอบการปลูกพืชมูลค่าสูงให้ได้ข้อมูลผลผลิตและวิธีการผลิตที่เหมาะสมในเชิงพาณิชย์สามารถนำไปผลิตเป็นเครื่องสำอางและยาสมุนไพร
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบรรยายพิเศษเรื่องภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็ง อิมมูโนอองโคโลจี พระราชทานแก่แพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่หนึ่งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เวลา สิบสามนาฬิกาวันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทรงบรรยายพิเศษเรื่องภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็ง อิมมูโนอองโคโลจี พระราชทานแก่แพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่หนึ่งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็งเป็นการรักษามะเร็งโดยใช้ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเองต่อสู้กับเซลล์มะเร็งโดยระบบภูมิคุ้มกันจะถูกกระตุ้นเพื่อกำจัดสิ่งแปลกปลอมซึ่งก็คือเซลล์มะเร็งออกไปจากร่างกายจัดเป็นแนวทางใหม่และเป็นอีกทางเลือกในการรักษามะเร็งที่มีผลข้างเคียงต่อผู้ป่วยน้อยและยังช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นกว่าการรักษาด้วยเคมีบำบัดหรือการใช้รังสี ในหัวข้อที่หนึ่งระบบภูมิคุ้มกันกับโรคมะเร็งทรงบรรยายถึงความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายซึ่งแบ่งออกเป็นสองแบบคือภูมิคุ้มกันที่ได้มาแต่กำเนิดและภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นภายหลังซึ่งร่วมกันทำงานเกี่ยวข้องกันโดยมีระบบการเฝ้าระวังภูมิคุ้มกันที่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างเซลล์ปกติและเซลล์ที่ผิดปกติได้ โดยเซลล์ปกติเป็นเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันจะไม่ทำลายเซลล์ของร่างกายเนื่องจากมีความสามารถในการจดจำเซลล์ของร่างกายจึงจะสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียไวรัสและสิ่งแปลกปลอมที่เป็นอันตรายต่อร่างกายได้ เซลล์ต่างๆเป็นองค์ประกอบของภูมิคุ้มกันโดยกำเนิดจะทำให้เกิดการตอบสนองในลักษณะภูมิคุ้มกันทั่วไป สามารถจำแนกคุณลักษณะในระดับในระดับโมเลกุลที่อยู่บนผิวเซลล์ของเซลล์แปลกปลอมหรือเซลล์ผิดปกติโดยไม่จำเป็นต้องมีการสัมผัสกับสิ่งเหล่านั้นมาก่อนและส่งสัญญาณไปเรียกเซลล์อื่นๆของระบบภูมิคุ้มกันให้ร่วมกันโจมตีและกำจัดเซลล์แปลกปลอมออกไปอย่างรวดเร็วเช่นการกำจัดเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายแต่หากการทำงานของภูมิคุ้มกันโดยกำเนิดไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ จำเป็นต้องใช้ระบบภูมิคุ้มกันที่มีความจำเพาะมากขึ้นซึ่งจะมีการพัฒนาความจำถึงการสัมผัสเซลล์แปลกปลอมนั้นมาก่อนทำให้เกิดการตอบสนองที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อมีการสัมผัสอีกครั้งโดยทรงยกตัวอย่างกลไกการทำงานและการตอบสนองของเซลล์ชนิดต่างๆในระบบภูมิคุ้มกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ในช่วงท้ายทรงเน้นถึงความสำคัญที่ระบบภูมิคุ้มกันสามารถจำแนกได้ว่าเซลล์มะเร็งที่เกิดจากเนื้อเยื่อในร่างกายเป็นสิ่งแปลกปลอมแม้จะเคยเป็นเซลล์ปกติและกำจัดเซลล์แปลกปลอมออกจากร่างกายไปโดยไม่ทำลายเนื้อเยื่อของตนเองพร้อมทั้งทรงยกตัวอย่างแอนติเจนของเซลล์มะเร็งที่กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันแอนติเจนเหล่านี้สามารถเป็นตัวบ่งชี้มะเร็งที่ใช้ในการวินิจฉัยโรคและนำมาใช้เป็นเป้าหมายในการรักษา
พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่จังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ณฐานปฏิบัติการหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาสสามสิบเอ็ดอำเภอเจาะไอร้องจำนวนหกสิบชุดแล้วเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกคนร้ายลอบวางระเบิดแล้วใช้อาวุธปืนยิงซ้ำบริเวณถนนบ้านไอมือแซหมู่ที่เก้าตำบลจะแนะอำเภอจะแนะเมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งเขาพักรักษาตัวณโรงพยาบาลสุไหงโกลก จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ณฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่เก้าศูนย์ห้า อำเภอจะแนะจำนวนห้าสิบชุดฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลสาวออำเภอรือเสาะจำนวนห้าสิบชุดและฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลสาคอบนอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีจำนวนห้าสิบชุดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติและดูแลความสงบเรียบร้อยแก่ประชาชน ในตอนบ่ายเดินทางไปยังค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี
ที่ถูกสอบถามมาก็คือสามประมาณทั้งสิ้น สองแสนแปดหมื่น
ร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้
บาทนะครับทาง ครับทางกสน นะครับ
โดยเป็นโรงเรียนแห่งที่สองของมูลนิธิพระดาบส
สำหรับงบประมาณที่เราจะเสนอไป
ที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้น
ไปกับในเรื่องของการฝึกนะครับใน พอในขั้นที่สี่ก็คือกิจกรรมเสริมสร้างทักษะนะครับ แล้วก็การรับสมัครงานครับ
ด้วยทรงห่วงใยเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ขาดโอกาสทางการศึกษา
เรื่องของการประชาสัมพันธ์เอาไปเสนอในที่ประชุม
จึงพระราชทานแนวทางการศึกษาตามรูปแบบของโรงเรียนพระดาบส
ครับ เรื่องของการประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้กับทางเยาวชนได้มาสมัครกับเราครับ
โดยมีจุดมุ่งหมายให้เยาวชนสามารถออกไปประกอบอาชีพสร้างตนเองสร้างครอบครัวสังคม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแบบฝึกนะครับที่จะติดตามที่
และอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข พร้อมกับร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
สำหรับขณะนี้เราเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยคน ผมก็เลย
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและฝ่ายปกครองร่วมประชุมรายงานสถานการณ์
คุยกับทางบุคลากรข้างใน
เพื่อติดตามความคืบหน้าในการปฏิ
จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน ห้าสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ณฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่หนึ่งศูนย์เก้า อำเภอรามันจังหวัดยะลาพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยและทรงให้กำลังใจไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่ทุกนายให้ได้ทราบ
พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ที่จังหวัดสุรินทร์พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ภายใต้ยุทธศาสตร์การผลิตและพัฒนาครูและยุทธศาสตร์การยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะต่างๆโดยคณะครุศาสตร์อยู่ระหว่างการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะตามมติสภาคณบดีครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏทั้งสมรรถนะรวม สิบเจ็ด ด้านตลอดจนสมรรถนะรายชั้นปีเพื่อสร้างบัณฑิตครูยุคใหม่ที่เป็นคนเก่งและดีมีความรับผิดชอบในวิชาชีพและดำเนินโครงการและกิจกรรมในการขับเคลื่อนภารกิจด้านการผลิตครูอย่างหลากหลายอาทิการสร้างจิตวิญญาณความเป็นครูการเตรียมความพร้อมสำหรับฝึกประสบการณ์วิชาชีพและการเตรียมอาชีพที่สองตามสาขาวิชาเอกรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ส่วนคณะอื่นๆได้ทำการวิเคราะห์ศักยภาพและสภาพแวดล้อมตลอดจนการคาดการณ์อนาคตเชิงยุทธศาสตร์เพื่อยกระดับคณะในการผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพและมาตรฐานเน้นการจัดการเรียนการสอนแบบสหกิจศึกษาและการจัดการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน ในช่วงบ่ายได้รับฟังแผนการดำเนินงานของโครงการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมก่อนร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้นำนักศึกษาด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพนักศึกษาและตรวจเยี่ยมการจัดการเรียนการสอนของคณะครุศาสตร์ด้วย
สะพาน